สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของประเทศออสเตรียก็ได้รายงานถึงการค้นพบรังสีชนิดใหม่ในขณะนั้น หรือที่เรารู้จักกันดีในขณะนี้ นั่นก็คือรังสี X หรือ x-ray นั่นเองครับ
รังสี X หรือว่า x-ray ที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราโดยเฉพาะทางการแพทย์ได้ถูกค้นพบโดยนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันนามว่าวิลเฮม คอนราด เรนเกนโดยในขณะที่เขากำลังทดลองอยู่นั้น ก็บังเอิญเห็นแสงรังสีออกมาจากหลอดทดลอง จนทำให้กระดาษแข็งที่ฉาบด้วยแบเรียมปลาติโนไซยาไนด์เกิดเรืองแสงขึ้น ด้วยความสงสัยเขาจึงทดลองและทำการสังเกตถึงการทะลุทะลวงของแสงรังสีนี้ผ่านทั้งกระดาษ โลหะ หรือแม้กระทั่งผ่านเนื้อหนังของคน และเขาได้ถ่ายภาพรังสีของมือภรรยาของเขาไว้ด้วย และเนื่องจาก X ในภาษาอังกฤษ เมื่อใช้กับสูตรคณิตศาสตร์ก็จะหมายถึงสิ่งที่ไม่รู้มาก่อน เรนเกนจึงเรียกการพบครั้งนี้ว่ารังสี X แม้ว่าภายหลังมีผู้เรียกว่ารังสีเรนเกนเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาก็ตาม และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เรนเกนก็ได้รับรางวัลโนเบลรางวัลแรก แต่อย่างไรก็ตามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รังสี X ก็ถูกขึ้นบัญชีของรัฐบาลสหรัฐว่าเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง จึงเกิดมีการพัฒนาเทคนิคใหม่ที่ไม่เป็นอันตรายมาใช้ทดแทนค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความบังเอิญครับ ที่เกิดขึ้นในแวดวงวิทยาศาสตร์ ซึ่งส่งผลต่อประโยชน์ส่วนรวม แต่อย่างไรก็ตามครับ ทุกอย่างก็มีทั้งด้านดำและด้านขาว ซึ่งเราต้องรู้จักแก้ไขและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยครับ